กัน อยู่รอกันนะครับ ถ้ารอไม่ได้ใครจะรีบตายก็เชิญนะครับ ตายไปก่อนได้เลยนะครับ ไอ้คนที่รอได้ก็ปล่อยเขารอไปนะครับ ไม่ต้องมารีบด่า ไม่ต้องมารีบพิพากษานะครับ นะครับผม ขอให้ทุกคนเคารพศาล อย่าละเมิดศาลนะครับ ไม่ว่าจะใครนะครับ ไม่ว่าจะใครก็ขอให้มัน วันนี้คือเข้ากระบวนการแบบเต็มรูปแบบแล้ว รอบที่แล้วยังมีนัดเพิ่มนัดโน่นนัดนี่ อันนี้ต่อไปนี่ก็คือแค่นัดสืบละ นัดสืบอย่างเดียวละ นัดสืบ นัดสืบพยานอย่างเดียวละ ไม่ต้องไปสนอันนั้นละนะครับ ไม่ต้องไปคิดเลยว่าอยู่นอกศาลเราไม่ได้ว่า ไม่ไปพิพากษาศาล ไม่ได้ก้าวล้ำศาล อย่าไปแถนะครับ ขอร้องเถอะ อย่าไปแถกันนะครับ รออย่างเดียวนะครับ รอศาลพิพากษานะครับ ตะกี้ใครบอกอะไรนะ เดี๋ยว มันดิ้นปล่อยมันเถอะ น่าเบื่อ อยู่เมาะๆแมะๆ พวกเรานี่แหละ เข้าไปดูมันทำไม ใช่ไหมครู ผมไม่ยุ่งเลยนะ ผมไม่เอาเลยนะ โอ้ เนม 10 ปี บ้าแล้ว ไม่ถึง 5 ปีก็พอแล้ว <laughs> 3 ปีชั้นต้น 1 ปีอุทธรณ์ 1 ปีฎีกา แค่นี้พอแล้ว ไม่ต้องไปตั้ง 10 ปีอะ ตายดิ จะไปสืบอะไรอย่างนั้นนานนานนักหนา ต้องขอบคุณเพื่อนพลที่สร้างประเด็นให้แปะอิสระมาช่วยดันแปะอิสระรอบสอง <laughs> ประเด็นอะไรอีกอะ ยังไม่จบอีกเหรอ นะ คุณที ว่าประเด็นอะไรอีกล่ะ เพราะว่าผมไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับเขานะ ผมแค่บอกว่า ผมแค่บอกว่าอะไรนะ ผมแค่บอกว่าดูแลสุขภาพบ้าง เฮ้ย นี่ ที่ผมบอกว่าดูแลสุขภาพบ้างนี่เรื่องจริงนะ ผมไม่ได้ไปว่าร้ายหรือว่าไม่ได้ไปกระแนะกระแหนนะ ไม่ได้ไปกระทบกระทั่งกระเทียบนะ ผมพูดเรื่องจริงนะว่า เอ้ย ดูแลสุขภาพบ้าง เพราะผมดูแล้วน้ำหนักลุง น้ำหนักเขาลดแน่นอน น้ำหนักพี่แกลดแน่นอน แล้วดูหน้าแกก็ตอบนะ คือสุขภาพแกทรุดน่ะ เอางี้นะครับ ที่เมื่อคืนที่ผมพูดนะ อันนี้พูดจากใจนะ ไม่ได้ว่า เฮ้ย ผมเกลียดนะ อะไรงี้ ไม่ใช่นะครับ ผมพูดจากใจนะ แล้วเพราะว่าถามว่าผมเกลียดไหม ผมไม่ได้เกลียด แค่เขาหยุดกระแนะกระแหน หยุด กระแนะกระแหนหยุดพิพากษาคดีลุงพลนะครับคุณจะคุยก็คุยไปไม่มีปัญหานะอย่าไปคุยแล้วก็ซ้ำเติมกระแนะกระแหนก็พอนะครับแค่นั้นเองนะฮะ แค่นั้นผมก็ไม่ยุ่งอะไรกับคุณแล้วไม่พูดไม่ว่าไม่กล่าวอะไรอยู่แล้วนะครับแค่นี้ ง่ายๆไม่ยุ่งยาก นะเพราะว่าผมไม่ได้เกลียดเขาไม่ได้ทะเลาะกับเขานะครับ แต่ที่ผมพูดเพราะว่าผมไม่ชอบที่เขาไปพูด ใส่ความคนที่ผม ก็ถือว่าผมรักละกันนะลุงพลเนี่ยผมก็รักแก เพราะว่าผมไม่ชอบคนที่ถูกกระทำอ่ะมันเป็นคน คือเราเป็นคนที่ไม่ชอบให้ใครถูกรังแกอ่ะ นิสัยเรามันไม่ใช่อย่างนั้นอ่ะเราไม่ได้อยู่ฝั่งที่ไปรังแกคนอื่นนะแต่เราก็ไม่ชอบให้ใครมาถูกรังแกนะยิ่งคนที่เรารักคนที่เราชอบคนในครอบครัวของเราด้วยนะโอ้โห บอกตรงนะยิ่งคนในครอบครัวของผมนะถ้าเป็นคนในครอบครัวผมนะโดนรังแกนะครับ บอกให้ ชีวิตแลกด้วยชีวิตเลยนะครับผมไม่ยอมนะครับบอกไว้ก่อนเลยนะฮะ แค่นั้นแหละจริงๆเมื่อคืนที่พูดเป็นเพราะเป็นห่วงไม่ได้พูดเพราะว่าไปซ้ำเติมนะเมื่อคืนที่พูดนะเขาเป็นห่วงจริง แกทรุดโทรมเกินไปอ่ะ ทรุดโทรมเร็วเกินไปอ่ะอย่าง3 เดือนที่แล้วกินเล่นกันเนี่ยโอ้โห แบบ ฟิตปังเลยอ่ะแบบไอ้นี่เลยอ่ะแบบ ในแบบเลยอ่ะ ก็แต่ว่าพอเข้าไปดู วันสองวันนี้เข้าไปดูอุ้ยมันเกินไปนะมันทรุดเกินไปอ่ะมันยังไงอ่ะมันโทรมอ่ะทรุดกับโทรมนี่ไม่เหมือนกันนะมันโทรมเลยอ่ะโอ้ ดูแลสุขภาพนะครับอย่าไปหักโหมมากนอนดึกตื่นเช้าไม่ดีมันต้องนอนให้พักผ่อนให้เพียงพอถึงจะดีนะฮะอันนี้ฝากเลยครับฝากเลย